ค่ะทุกคนกลับมาพบกับครูมิวใน Mini Course เปลี่ยนสัตว์ตัวน้อยเป็นเจ้าก้อนสุดน่ารักวันที่สี่กันแล้วนะคะ และในวันนี้นะครูมิวจะพาทุกคนเปลี่ยนน้องหมีให้กลายเป็นเจ้าก้อนสุดน่ารักกันนะคะ เนื่องจากครูมิวนะไปเห็นใน ไลน์ Creator นะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังมีประกาศรับสมัครสติกเกอร์น้องหมีชิงรางวัลพิเศษ และกิจกรรมนี้นะคะ สามารถส่งได้ถึงช่วงกันยาเลยทีเดียว มีเวลายาวๆแบบนี้แล้วนะคะครูมิวก็เลยอยากจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนน้องหมีให้กลายเป็นเจ้าก้อนค่ะ เผื่อใครที่สนใจที่จะเข้าแคมเปญนี้ของ ไลน์ นะ ก็สามารถนำ character ที่เราวาดกันวันนี้นะคะ ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆให้เป็นแบบฉบับของตัวเองนะ แล้วก็นำไปวาดเป็นสติกเกอร์ได้เลยค่ะ มาเริ่มจากน้องหมีตัวแรกเลยจ้า อันดับแรกเราก็จะมาวิเคราะห์รูปทรงกันก่อนนะคะ รูปทรงคร่าวๆนะ ก็คือสี่เหลี่ยมกับวงรี อันนี้นะครูมิวขอเลือกรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ขออนุญาตจดไว้ด้านบนเหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาวิเคราะห์จุดเด่นกันนะคะ น้องหมีตัวนี้นะ จุดเด่นของเขาคือขนสั้น หูเล็ก และมีสีน้ำตาลทั้งตัวนะคะ พอเราวิเคราะห์ทั้งสองจุดได้แล้วนะ เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน เปลี่ยนปากกาให้เป็นสีอ่อนนะคะ และวาดรูปโครงร่างที่เราต้องการขึ้นมา ขีดเส้นแนวตั้งเพื่อแบ่งครึ่ง ขีดเส้นแนวนอนเพื่อแบ่งครึ่งส่วนหัวและตัว ขีดเส้นแนวนอนเพื่อแบ่งครึ่งส่วนหัวอีกครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะวาดหน้าตาเขาตรงไหนนะ และครูมิวขอใช้สแตมป์บัตรไปเลยนะคะ พอเราได้โครงร่างเรียบร้อยแล้วก็เช่นเคยค่ะ ปรับ opacity ของโครงร่างให้อ่อนลงนะคะ เปิด layer ใหม่ ด้านบนโครงร่าง เปลี่ยนสีปากกาเลือกปากกาที่เราจะใช้ให้เรียบร้อยนะคะ และมาเริ่มวาดจากหูค่ะแล้วเราก็ค่อยๆลากเส้นตัวตามโครงร่างไปเลยค่ะเรียบร้อยแล้วก็จะมาวาดจมูกกับตา แล้วก็มือนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะไปขั้นตอนการลงสีค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย ปิดโครงร่าง เปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ ด้านล่าง layer เส้นแล้วเริ่มระบายสีค่ะ เนื่องจากน้องมีสีน้ำตาลทั้งตัวนะคะ มันจะดูเรียบธรรมดาไปนะ คุณมิวก็เลยไปเลือกสีน้ำตาลอ่อนนะคะ มาระบายตรงส่วนของท้องกับส่วนของจมูกเขานะคะ พอดูแบบนี้นะคะ มันดูธรรมดาไปนะทุกคน คุณมิวก็จะไปเลือกสีที่มันเข้มกว่าสีตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาระบายขนให้ทั่วตัวเลยค่ะ มันก็จะให้ความรู้สึกแตกต่างไปแบบนี้นะทุกคน เติมสีขาวอะไรให้เรียบร้อย เห็นไหมคะว่าน้องดูน่ารักขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะ หมีตัวต่อมานะคะ เป็นคุณหมีขั้วโลกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิเคราะห์รูปทรงกันเลยนะคะ รูปทรงที่เราได้นะคะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมวงรี และรูปไข่ ตัวนี้นะคุณมิวขอใช้เป็นวงรีนะคะ และขออนุญาตเขียนไว้ด้านบนเหมือนเดิม ต่อมาเราจะมาเริ่มวิเคราะห์จุดเด่นกันแล้วนะคะ จุดเด่นของน้องนะคะ ชัดเจนเลยว่าน้องจะมีสีขาวทั้งตัวแถมมีขนที่สั้นด้วยนะคะ พอวิเคราะห์เสร็จแล้ว วิธีเดิมเลยค่ะทุกคน มาเลือกสีปากกาที่อ่อนนะคะ ปั๊มโครงร่าง ปรับ opacity ให้จาง เปลี่ยนสีปากกา เปลี่ยนปากกาให้เรียบร้อย และเริ่มวาดจากหูค่ะ แล้วก็ไล่ลากเส้นขอบมาเรื่อยๆนะคะ และตัวนี้นะครูมิวจะขอแอบวาดเส้นแบบสุ่มที่ข้างหูเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันแบบเรียบจนเกินไปนะวาดจมูกกับปาก แล้วก็ตา ตามด้วยมือนะคะ เนื่องจากน้องหมีขั้วโลกนะคะ เขามีสีขาวนะ มันจะดูเรียบร้อยเกินไปนะคะ คุณมิวก็เลยเลือกสีที่มันเข้มกว่าสีพื้นขึ้นมาเล็กน้อยนะ และระบายขนแบบสุ่มไปทั่วตัวค่ะ น้องหมีตัวสุดท้ายนะคะ ขวัญใจมหาชนจ้า น้องหมีแพนด้านั่นเอง เดี๋ยวเราเริ่มมาวิเคราะห์รูปทรงกันเลยนะคะ จากภาพนะน้องเหมือนก้อนสามเหลี่ยมข้าวปั้นมากๆนะคะ หรือจะเป็นรูปเกาลัดก็ได้นะ ครูมิวขอเลือกรูปเกาลัดนะคะ จดไว้ที่ด้านบนนะ แล้วเราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์รูปทรงกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์นะคะ ขอแอบเปลี่ยนรูป reference เล็กน้อยนะ แล้วก็มาวิเคราะห์กันเลยจ้า จุดเด่นของน้องนะคะ ก็คือมีสีขาวกับดำ แล้วก็ตาเขานะคะ จะเป็นสีดำสนิทนะ หูแขนขามีสีดำนะคะ พอเราวิเคราะห์ได้แบบนี้แล้วนะ เราก็มาเริ่มแต้มโครงร่างลงไปเลยค่ะ ทำวิธีเดิมเลยนะคะ ปรับโครงร่างให้จาง เปิด layer ใหม่ด้านบน เปลี่ยนสีปากกา เลือกปากกาที่เราต้องการใช้ แล้วก็เริ่มวาดจากหูค่ะ แล้วก็วาดไล่ตัวลงมาตามโครงร่างเลยนะคะ อย่าลืมเติมขานะทุกคน เสร็จแล้วก็มาวาดจมูก วาดตา ต่อด้วยแขนนะคะ ทีนี้ไปปิดโครงร่างค่ะ แล้วเริ่มระบายสี ในส่วนที่เป็นสีขาวของน้องนะคะ ครูก็จะไม่ใช้สีขาวสนิทเหมือนเดิมนะ จะใช้สีที่ออกครีมเล็กน้อย และในส่วนสีดำนะคะ ก็จะไม่ใช้ดำสนิทนะ อันนี้ขออนุญาตใช้เป็นสีเทาแทนค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเติมสีขาวนะคะ ที่ใต้ลูกตาเขานะ แล้วก็เติมแววตาเขาด้วยเพิ่มความน่ารักกรุบมากยิ่งขึ้นทุกคน อย่าลืมเติมแก้มนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหมีทั้งสามตัวสามแบบของเรา ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าชอบแบบไหนหรือถ้าใครมี reference น้องหมีแบบอื่นๆนะ เพราะน้องหมีเนี่ยก็มีหลายแบบมากเลยนะคะ แต่ละแบบก็จะมีสีหรือจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ ทุกคนสามารถไปลองวาดได้เลยนะ และถ้าหากใครที่ชอบสามตัวที่ครูมิวสอนนะคะ ก็ ก็สามารถนำไปดัดแปลง เพิ่มการแต่งตัวให้น้องได้นะคะ เพิ่มจุดเด่นให้น้องเข้าไปอีกนะ เช่น กระเป๋ารองเท้า หมวก ผ้าพันคอ อะไรพวกนี้นะคะ เป็นต้นเพื่อให้น้องนะคะ กลายเป็น character ของทุกคนเองนะ และทุกคนนะคะก็สามารถนำ character นี้นะ ส่งเข้าประกวดกับ ไลน์ ได้เลยนะคะ และครูมิวก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากเริ่มวาดอะไรง่ายๆและน่ารัก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย